ใครอยู่กับบ้านแล้ว ลูกๆไม่รู้จะทำอะไรก็ชวนกันมาทำไอศครีมได้นะคะ
วีเดบอลร้านขนมติดบุ๊กเต็มบิ พีเชน
เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ก็จะมีชามผสมนะคะสำหรับตีวิปปิ้งครีมนะ แล้วก็พิมพ์ไอศครีมค่ะ พิมพ์ไอศครีมแบบอันนี้เป็นแบบพิมพ์ซิลิโคนนะคะ ถ้าใช้พิมพ์แบบนี้เนี่ยก็ให้ซื้อ ไม้ไอติมมาด้วยนะคะ อันนี้มันเป็นไซส์ที่ ยาวนะคะ แล้วก็เล็ก แต่ว่าถ้ามีขายทั่วไปเนี่ยมันจะอันใหญ่กว่านี้นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นพิมพ์รูปแบบต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ซิลิโคนเหมือนกันนะ หรือจะเป็นพิมพ์แบบนี้ค่ะ แต่อันนี้ครูหาฝาปิดกับไม้มันไม่เจอแล้วนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้ หรือใครไม่มีพิมพ์อะไรเลยก็ใส่เป็นทัพเปอร์แวร์ก็ได้นะคะ เอาที่มันมีฝาปิดสนิทนะคะ แล้วก็เครื่องตีค่ะ นี่เครื่องตี วันนี้ครูจะใช้ยี่ห้อนี้มาสาธิตให้ดูนะคะ ราคามันหลักร้อยต้นๆนี่เอง จะดูว่าเราสามารถใช้ตีครีมสำหรับทำไอศครีมได้ไหม ส่วนผสมนะคะ จะมีหลักๆคือวิปปิ้งครีมนะคะ ครูใช้ยี่ห้อ Anchor ค่ะ อันนี้คือครีมชีส ตัวครีมชีสเนี่ยมันจะช่วยตัดรสชาตินะคะ ไม่ให้ตัวไอศครีมที่ออกมาเนี่ยมันหวานจนเกินไปนะคะ เพราะว่าตัวครีมชีสเขาจะมีรสเปรี้ยวนะคะ มีตัดเค็มนิดๆนะคะ ครูก็ใช้ Anchor เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเรียนใช้ฟิลาเดลเฟียนะคะ ให้ลดปริมาณลงสักครึ่งหนึ่ง เพราะว่าตัวฟิลาเดลเฟียเขาจะเปรี้ยวกว่านะคะ อันนี้เนี่ยเป็นนมผงแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นวานิลาผงนะคะ นักเรียนสามารถใช้วานิลาน้ำได้ค่ะ อันนี้น้ำตาลทราย ส่วนอันนี้นะคะเป็นคุกกี้โอรีโอที่ครูจะใส่ลงไปในไอศครีมนะคะ อันนี้เนี่ยครูบดให้เขาละเอียดละ นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ทีหลัง และตัวชุบนะคะ ตัวชุบไอศครีมครูใช้ ยี่ห้อนี้นะคะ เป็นมิลค์ช็อกโกแลตนะคะ เพราะว่าลูกๆก็ชอบรสชาตินี้กันนะคะ ถ้า บ้านอื่นชอบเป็นดาร์กช็อกโกแลตหรือเป็นไวท์ช็อกโกแลตก็สามารถเปลี่ยนไปได้ตามใจชอบเลยค่ะ ตัวครีมชีสนี่นะคะ เราจะเอามาทำให้เขานิ่มก่อน อันนี้เนี่ยครูเอาใส่ ถ้วยที่ทนความร้อนค่ะ แล้วก็เอาใส่ในไมโครเวฟ แล้วครูก็จะบี้ก่อน เพราะว่า ถ้าเราใส่ไปใน วิปครีมที่เย็นๆเลยนะคะ มันจะทำให้ตัวนี้มันไม่เข้ากันนะคะ มันจะเป็นเม็ดๆนะ บี้ก่อน บี้ให้เนียนๆดีก่อน เนียนๆดีแล้วนะคะ ทีนี้เอาส่วนวิปครีมใส่ลงไปในชามผสมค่ะ วิปครีมเนี่ยขอให้เย็นจัดๆเลยนะคะนักเรียน จากนั้นใส่น้ำตาลทรายค่ะ นมผงกับวานิลานะคะ ก็ใส่ไปเลย แล้วเราก็จะใช้เครื่องตีนะคะ ตี เดี๋ยวคนๆก่อน คนๆให้มันเข้ากัน นักเรียนจะเห็นว่าครีมมันข้นขึ้นนะคะ กำลังตีของเครื่องนี้พอใช้ได้เลยค่ะ สำหรับตีครีมหรือตีไข่ที่มันไม่ได้ข้นจนเกินไปนะคะ พอมันเป็นครีมแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะใส่ครีมชีสลงไปค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ แป๊บเดียวนะคะ เห็นไหมว่าเป็นครีมข้นแบบนี้นะคะ ตะล่อมเบาๆให้เข้ากัน แล้วก็โอรีโอนะคะ ที่เราทุบให้เขาพอแหลกแล้วเนี่ย เราก็จะใส่ลงไป ใส่มากใส่น้อยนี่แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ครูใส่เกือบๆหมดเนี่ยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะเอาไปใส่พิมพ์ค่ะ อันนี้เพื่อความสะดวกนะคะ ครูก็จะเอาใส่ถุงบีบนะ ถ้าเรียนไม่มีก็ใช้ช้อนตักใส่ได้เลยนะคะ ไม่ได้ซีเรียส แต่ว่าครูอยากจะ ให้มันใส่ไปให้มันเต็มๆช่องอะค่ะ ไม่อยากให้มันหกออกมาเลอะเทอะนะคะ ก็เลยใช้ถุงบีบช่วยสักนิดนึง เสร็จแล้วตัดปลายถุงนะคะ แล้วเรามาบีบตัวไอศครีมใส่ในพิมพ์ของเราค่ะ พอใส่ครบแล้วเนี่ยเราเสียบไม้ ตรงนี้มันจะมีที่เสียบไม้นะคะ จากนั้นนะ หาอะไรแบนๆนะคะนักเรียนปาดให้เขาเต็มช่อง เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปแช่ฟรีซให้เขา แข็งจนแกะออกจากพิมพ์ได้ก่อนนะ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ เวลาผ่านไปประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ตัวไอศครีมที่เราแช่ไว้เนี่ยเขาก็จะเซตตัวแล้วแหละ ก็จะแข็งนะคะ ถ้าเรียนใช้พิมพ์ซิลิโคนนะ ให้ ค่อยๆแกะก่อน ค่อยๆแกะ ค่อยๆขยับให้เขาหลุดออกจากขอบก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ดันตรงข้างล่างนี้นะ แล้วค่อยๆดึงออก อย่างนี้นะคะ ดันขึ้นมา แบบนี้นะคะ แล้วก็ ดันไม้ขึ้นมา นี่นะ เราก็จะได้ ไอศครีม แบบนี้แล้วค่ะ ส่วนพิมพ์อันนี้นะคะ เขามีฝาปิด เราจะเปิดตรงนี้ แกะตรงนี้ออก นี่นะคะ แล้วเราก็จะ อุ๊ย นี่ นะคะ อันนี้ก็น่ารักมากๆเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาใส่จานไว้ก่อน นะคะ ถอดออกจากพิมพ์ทั้งหมดแล้วนะคะ เอาใส่จานไว้แบบนี้ แล้วก็เอาไปแช่เย็นอีก สักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ 10 นาที ระหว่างนี้เราก็จะอุ่นช็อกโกแลตรอค่ะ เดี๋ยวเราละลายช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องละลายช็อกโกแลต มันก็อันกระจุงกระจิ๋งดีนะคะ ครูซื้อเอาไว้เล่นกับลูกๆนะ แล้วก็เอามาใช้ในงานนี้มันก็โอเคค่ะ ใช้งานจริงได้นะ ครูก็จะเอาช็อกโกแลตนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็เปิดสวิตช์นะคะ เครื่องเขาก็จะอุ่น การทำงานของเครื่องคือเขาจะทำความร้อนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะส่งผ่านความร้อนมาอีกที มันก็จะทำให้ช็อกโกแลตละลายนะคะ ถ้านักเรียนไม่มีเครื่องนี้นักเรียนก็เอาใส่ชามที่ทนความร้อน แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟนะคะ ใช้ อุณหภูมิประมาณ 600 วัตต์นะคะ เอาอุ่นครั้งละ 1 นาทีแล้วก็เอามาคนค่ะ อย่าใช้ไฟแรงกับช็อกโกแลตนะคะ มันจะทำให้ช็อกโกแลตไหม้แล้วก็ใช้ไม่ได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรารอให้เขาละลายก่อนนะ นี่นะคะ พออุ่นไปสักพักหนึ่งมันก็จะยังมีเป็นเม็ดๆอยู่ นักเรียนก็คนให้เข้ากันนะคะ พอเขาละลายแบบนี้แล้วเนี่ยก็หยุดทำความร้อน แต่ถ้านักเรียนไม่ได้ใช้ไอ้เครื่องตุ๋นช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ ถ้าใช้การอุ่นในไมโครเวฟนะ ก็ เอาออกจากไมโครเวฟแล้วก็ค่อยๆคนนะคะ เอาออกมาคนคนคน พอเขาเหลวแบบนี้แล้วเนี่ย นักเรียนก็ไม่ต้องเอาเข้าไมโครเวฟแล้ว นักเรียนก็เอาออกมานะคะ นักเรียนก็ออกมา แล้วก็คนจนช็อกโกแลตเขาละลายดีทั้งหมดนะคะ พักให้อุ่นสักหน่อยนะ แล้วเราค่อยเอาไป จุ่ม กับไอติมของเราค่ะ แล้วเราก็จะเอา ไอติมของเราจุ่มลงไปค่ะ ค่อยๆจุ่มทีละด้านนะคะ ด้านหลังแล้วก็ไปด้านหน้า ความเย็นของไอศครีมกับความอุ่นๆของช็อกโกแลตนะคะ แป๊บเดียวค่ะก็จะทำให้ช็อกโกแลตแห้ง ทีนี้ครูอยากให้มันสวยทั้งสองด้าน เดี๋ยวจุ่มข้างหลังอีกนิดนึงก่อน เมื่อกี้เป็นฟองอากาศนะคะ โอเค ครูอยากจะให้มันสวยทั้งสองด้าน ครูก็จะเอาปักไว้นะคะ เนี่ยครูก็จะมีโฟม แล้วครูก็จะเอาปักไว้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวจุ่มให้ดูอีกทีนะคะ นี่นะคะ แล้วครูก็จะเอาปักไว้ ห่างๆกันหน่อย ถ้าเรียนไม่ชอบช็อกโกแลตทั้งแท่งนะคะ ก็ จุ่มแค่ด้านบนก็ได้นะ จุ่มอย่างนี้แล้วก็ ม้วนขึ้นมาแบบนี้ เขาก็จะเป็น ครึ่งแท่งแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราดูว่าเราทำลายอื่นๆได้อีกไหม อันนี้นะคะ เอาช็อกโกแลตใส่ถุงบีบ จะเป็นถุงร้อน ถุงแกงธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วก็ตัดมุมสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็บีบแบบซิกแซกไปมาแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบกรุบกรอบแบบมี layer ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาเสียบไว้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวอันที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เอาไปแช่เย็นอีกสักทีหนึ่งนะคะ แช่เย็นซ้ำ ตัวช็อกโกแลตนะคะ จะได้กรอบๆนะคะ ไปค่ะ แช่ฟรีซอีกสัก 10 นาทีนะคะ เพิ่มเติมสำหรับคนที่ใช้พิมพ์แบบนี้นะ พิมพ์ที่เป็นพลาสติก แล้วก็มีฝาปิดมีแท่งแบบนี้นะคะ เวลาเรียนเอาออกมาจากช่องฟรีซเนี่ย ให้เรียนทำให้เขาอุ่นก่อน ใช้มือของเราเนี่ยแหละค่ะ อุณหภูมิมือของเราเนี่ยค่ะ ลูบๆนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนดึงออกเลยเนี่ย มันอาจจะ หลุด ไอ้ตรงแท่งที่อยู่ข้างในเนี่ยค่ะ มันอาจจะหลุดออกมาแต่ไอติมก็ยังอยู่ข้างในเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นก็ทำให้เขาอ่อนตัวลงก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆขยับนะคะ โอ้ย ค่อยๆขยับแบบนี้แล้วก็ดึงออกมา แบบนี้นะคะ ถ้าทำให้ผู้ใหญ่กินเขาจะไม่ค่อยชุบช็อกโกแลตก็สามารถกินเป็นแท่งแบบนี้ได้เลยนะ จะปรับเปลี่ยนเป็นรสชาติอื่นๆก็ได้เหมือนกันค่ะ และนี่นะคะก็คือไอศครีมที่ เราแช่เย็นเสร็จมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ มันเหลือแค่นี้ค่ะนักเรียนตอนแรกทำเยอะกว่านี้เนาะ แล้วก็เด็กๆจัดการไปแล้วนะ ก็ใครว่าง ใครอยู่กับบ้านแล้ว ลูกๆไม่รู้จะทำอะไรก็ชวนกันมาทำไอศครีมได้นะคะ